Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium คันนี้ปี 19 หลุดจองมาครับ รถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันนะฮะ เดิมทั้งหมดครับ ตรวจเช็คให้แล้วในคลิปนี้นะครับผมใครอยากเห็นความเดิมคันนี้ ดูคลิปนี้จบเชื่อว่าตัดสินใจได้ทันที รถสวยๆแบบนี้ผมแถมประกันเครื่องเกียร์เพื่อเป็นความสบายใจ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.59 ที่สำคัญใครซื้อสดผมไม่เก็บแวตนะครับฟรีโอนด้วยนะฮะใครสนใจเข้ามาดูตัวรถได้นะครับออปชันนะฮะจัดเต็มแบบนี้สวยๆนะฮะออปชันจัดเต็มโครงสร้าง TNGA นะครับช่วงล่าง Double Wishbone เป็นปีกนกอิสระนะครับรถสวยพร้อมใช้งานนะครับฟรีดาวน์นะฮะแล้วก็ซื้อสดบอกเลยว่าฟรีแบบสนใจดูให้จบอย่าพลาดเลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรยนต์รถมือ 2 พร้อมใช้ วันนี้นำตัวครับ Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium ปี 2019 ตัวท็อปสุด สีขาวมุกแบบนี้ครับ มานำเสนอพี่ๆนะฮะได้เป็นเครื่องยนต์2.5 นะครับ ประมาณ 122 แรงม้านะครับ ค่อนข้างแรงเอาเรื่องอยู่นะรถสวยประหยัดน้ำมันนะครับ 20-25 กิโลลิตรเลยนะครับ ได้เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้นะฮะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นกลางๆนะฮะที่สำคัญนะฮะป้ายแดงขาย1.8 ล้านเพชรยนต์ขาย 900,000 กว่า หายจากป้ายแดงไปประมาณ 870,000นะฮะแล้วหายไปเยอะมาก หายไปเกินครึ่งนะครับรถสวยๆ อีกหนึ่งคันอยากเอามานำเสนอพี่ๆนะครับได้เป็นตัวท็อปสุดโครงสร้าง TNGA นะครับช่วงล่างปีกนกอิสระนะครับมีในเรื่องของ ซันรูฟมาให้นะครับบอดี้เดิมทั้งคันหน้าเดิมท้ายเดิมแบบนี้นะครับได้เอามานำเสนอพี่ๆนะครับเดิมทั้งคันเหลี่ยมสันไม่มีบุบนะใครสนใจใครหาอยู่มีประกันเครื่องเกียร์แถมให้นะครับดอกเบี้ยพิเศษ 2.59% นะฮะสนใจนะครับเข้ามาดูตัวรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะหรือว่าใครไม่สะดวกนะฮะสามารถสอบถามผมเข้ามาทางช่องทางติดต่อด้านล่างนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมนำเสนอให้รวมถึงผมเสนอแคมเปญพิเศษให้นะครับถ้าชอบตัวรถแล้วนะฮะจองล็อกรถไว้ระบบจะล็อกเป็นชื่อพี่ไว้นะครับแล้วก็ไม่สามารถเสนอขายให้กับลูกค้าท่านอื่นได้นะครับเซลล์ที่นี่มี 40 คนนะฮะล็อกไว้จะดีมากนะครับสนใจสามารถมาดูได้นะครับหรือไม่สะดวกก็โทรเข้ามานะครับอ่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับผมปานเพชรยนต์ครับที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายครับมามากกว่า 8 ปีนะฮะผ่านการอบรม SSI Walking Step TSC จาก Toyota ครับโอโมเตนาชิทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่น จากอีซูซุใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมนะฮะโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับ 0825713369 add ไลน์ PARNPI 1992 ตัวเบอร์โทรนะฮะก็สามารถ add ไลน์ได้เช่นเดียวกันนะครับคันนี้นะครับเอามานำเสนอเป็นตัวท็อปสุดปี 19 หน้าเดิมฝากระโปรงหน้าเดิมไฟหน้าเดิมนะฮะไฟแท้ไฟเดิมรุ่นนี้เป็นของไทยโคยโตะนะไฟตัดหมอกอยู่ครบนะให้ดูสภาพภายนอกก่อนนะครับโดยรวมนะฮะนี่ด้านข้างเดิมหมดเลยนะไม่มีรอยบุบนะครับประตูนะฮะซ้ายขวาหน้าหลังเดิมหมด นะครับล้อแม็กก็เดิมนะฮะไฟท้ายตัวนี้นะฮะเป็นของไทโคอิโตะเช่นกันนะฮะซัพพลายเออร์ของ Toyota รุ่นนี้ซึ่งมันออกมาตั้งแต่ตอนเป็นป้ายแดงแล้วเซ็นเซอร์อยู่ครบนะฮะโครงสร้าง TNGA Toyota Safety Sense คันนี้เรื่องความปลอดภัยครับได้ในเรื่องของขั้นสูงมาแล้วนะครับมันไม่ใช่ความปลอดภัยมาตรฐานอย่างเช่นพวก ที่เบรก ABS อะไรพวกนี้ไม่ใช่นะครับตัวนี้เป็นตัว Toyota Safety Sense มีระบบการออกนอกเลนมี Cruise Control ที่เป็น Adaptive นะฮะหน้าจอทัชสกรีนนะฮะนี่ดิสเบรก4ล้อแบบนี้ไฮบริดนะฮะประหยัดน้ำมันอยู่ประมาณ 20-25 กิโลลิตรนะได้เป็นตัวสีขาวมุกแบบนี้ไปใช้งานนะครับสนใจสามารถเข้ามาดูรถได้นะครับตัวนี้ก็ออปชั่นจัดเต็มนะครับเป็นตัวท็อปสุดนะฮะมีในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆให้เลือกใช้ภายในเดี๋ยวพารับชมนะฮะนี่วันนี้นะครับใครที่ซื้อกับผมนะใครบอกว่าจะซื้อสด ผมลด VAT ให้ด้วยนะฮะสำหรับผมนะในคลิปนี้บอกว่ามาจากคลิปนี้ผมลด VAT ให้ที่สำคัญนะครับ ฟรี VAT เท่านั้นยังไม่พอพี่นะฮะฟรีโอนฟรีจัดนะครับได้ราคาตัวรถไปเลยนะครับ 929,000 นะครับไมล์ 100,000 กิโลเนี่ยปี 19 Hybrid Premium ตัวนี้พร้อมใช้งานนะครับผมได้คันนี้ไปใช้งานบอกเลยคุ้มจริงๆนะฮะคุ้มจริงๆเลยนะฮะสภาพโดยรวมสวยๆนะครับออปชั่นจัดเต็มดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นนะ 2.59 นะฮะฝากระโปรงหน้าครับเดิมนะฮะไม่มีได้เปลี่ยนมานะครับผมบุบไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มเหลี่ยมสันตัวรถสวยนะครับกระจังหน้าก็เดิมทั้งนั้นเลยนะครับได้สีขาวมุกไฟหน้าครับโปรเจคเตอร์เลนนะฮะ เป็นของไทโคอิโตะครับไซเบอร์รุ่นนี้นะฮะไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีไอน้ำนะครับโลโก้มีในเรื่องของ ไฟ daytime ไฟ daylight นะครับไฟเลี้ยวอยู่ในโคมไฟตัดหมอกอยู่ด้านข้างมีมาให้นะฮะแล้วก็เซ็นเซอร์มีมาให้รอบคันแล้วจุดเชื่อมต่อฝั่งนี้มันอ้านิดนึงนะครับตรงเนี้ยเดี๋ยวผมเก็บงานให้นะครับโป่งซุ้มล้อนะฮะหรือที่เรียกว่าก้ามรถนะก้ามของตัวรถนะฮะทำให้รถดูเท่ดูบึกบึนนะด้านข้างนะฮะไม่มีบุบเลยนะครับ ช่วงในเรื่องของเส้นสายต่างๆไม่บุบไม่ลักยิ้มนะครับโลโก้ไฮบริดชัดเจนนะครับกระจกมองข้างครับ ปรับพับเก็บไฟฟ้า ปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะฮะตัวนี้มี blind spot monitor มาให้ครับมีการแจ้งเตือนมุมอับแบบนี้นะฮะนี่โลโก้ชัดเจนนะครับคานนะฮะไม่บุบ ตรงที่เก็บงานยากๆนี่ไม่บุบเลยนะครับมือเปิดประตูเป็นโครเมียมบนหลังคามีหลังคาซันรูฟให้นะครับสีขาวมุกแบบนี้นะฮะรถสวยๆพร้อมใช้นะครับจุดเชื่อมต่อด้านหลังนะฮะแนบชิดไม่อ้านะครับไม่อ้านะนี่เห็นไหมฮะ ล้อแม็กนะครับเดิมโรงงานแน่นอนครับแม็กตัวนี้ขอบ17นิ้วสีบรอนซ์เงิน ยางมิชลินครับยางเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมดูปีให้ถ้ามันปีเก่าเกินไปนะเปลี่ยนให้เลยแต่คันนี้ยางปี25มาแล้วนะครับยางปี25นะฮะ นี่เห็นไหมฮะ สวยๆไฟท้ายครับ ไฟท้ายก็เป็น Full LED นะฮะไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำนะครับโลโก้ชัดเจน นะฮะเซ็นเซอร์มีมาให้ทั้งหมด 4 จุดในด้านหลังนะครับท่ออยู่ซ้ายมือนะไฟทับทิมด้านล่างมีมาให้ 2 จุด ครับผม เหลี่ยมฝั่งนี้นะครับปุ่มซุ้มล้อนะฮะรวมถึงจุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ไม่มีอ้าออกนะครับนี่ เหลี่ยมสันนะฮะชัดเจน ครับผมไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มล้อแม็กไม่มีปีนฟุตบาทดิสเบรก4ล้อความปลอดภัยขั้นสูงโครงสร้าง TNGA ช่วงล่าง Double Wishbone นะครับเป็นโครงสร้างที่แข็งแรงมากๆนะฮะคันนี้สวยจริงนะครับไมล์แค่แสนกิโลนะฮะปี 19 นะครับราคา 929,000 ถือว่าราคาดีนะฮะราคาดีเลยหายจากป้ายแดงไปประมาณ 9 ประมาณ 870,000 หายเกือบครึ่งนะครับหายเกือบครึ่ง สวยๆนะฮะนี่เหลี่ยมสันตัวรถสวยชัดเจนนะฮะ มาดูภายในกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูภายในนะครับเปิดเข้ามานะครับแผงปัดรถกระจกครับเป็นออโต้4บาน เป็นออโต้ทั้ง4บานนะครับมีปุ่มปรับปุ่มล็อกกระจกนะมีปุ่ม central lock ครับมีพับเก็บกระจกมี memory set นะฮะรวมถึงจอยองศาจอยสติ๊กปรับองศากระจกเบาะคู่หน้าไฟฟ้าเบาะหนังเต่งๆตึงๆนะฮะ push start นะครับมีมาให้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็มี เปิดฝาถังน้ำมันเปิดฝาท้ายระบบการลื่นไถลนะฮะระบบปรับไฟออโต้นี่มีมาครบนะฮะ นี่สวยๆนะฮะที่เปิดฝากระโปรงหน้า คันนี้นะครับนอกเหนือจากจะเป็นเครื่องยนต์ 2.5 ไฮบริดแล้วมี Paddle Shift มาให้มี Sequential Shift นะฮะมันจะเป็นการเชื่อมต่อ นี่ นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับก่อนไปถึงตรงนั้นเดี๋ยวเรามาดูหน้าปัดเรือนไมล์นะครับหน้าปัดเรือนไมล์ตัวนี้มีบ่งบอกในเรื่องของการสตาร์ทเครื่องยนต์ถ้าขึ้นคำว่า ready นะครับแสดงว่าเครื่องยนต์สตาร์ทสำเร็จนะนี่ ready ตรงนี้นะครับที่สำคัญเปิดความปลอดภัยไว้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น Blind Spot Monitor RCTA นะครับระบบเซ็นเซอร์รอบคันเราเปิดไว้หมดนะครับเลขไมล์ 103,000 กับอีก2กิโลนะครับระบบความร้อนนะฮะเกจความร้อนไม่ขึ้นนะครับเกจน้ำมันเกจอัตราเร่งต่างๆอยู่เส้นนี้หมดเลยนะครับอยู่ในเซตนี้หมดนะครับคอนโซลด้านหน้าครับเป็นแบบ bucket seat นุ่มๆนะครับสัมผัสดูในเรื่องของ soft touch มีนะฮะ นะครับสคบครบนะนี่ พวงมาลัยครับหุ้มหนังนะฮะปุ่ม multi นะฮะมีมาให้นะครับ Adaptive Cruise Control นะครับท็อปสุดก็ต้องเป็นถึงจุดหยุดนิ่งแบบนี้นะครับ Adaptive Cruise Control มีการปรับเรดาร์ตรงนี้นะฮะสังเกตดูเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะฮะนี่คือการล็อกความเร็วนะฮะพร้อมเรดาร์พร้อมใช้งานเรากดเรดาร์ครั้งหนึ่งเรดาร์คือตรงนี้กดทีเดียวมันก็จะมีเส้นสายขึ้นมาสีฟ้าเห็นไหมฮะนี่หายไปแล้วนี่กดอีกทีนึงมันจะลดระดับลง3ช่วงตัวรถนะครับ3ช่วงตัวรถใครที่เคยใช้น่าจะเข้าใจแต่ใครไม่เคยใช้เดี๋ยวผมมา test และวิธีการทำงานให้ Paddle Shift ครับบวกลบ ด้านข้างมีมาให้นะครับหน้าจอนะฮะ touch screen มี navigator ให้สามารถเชื่อมต่อพวกบลูทูธครับรับสายวางสายในพวงมาลัยได้ต่างๆได้หมดนะฮะนี่สัมผัส touch screen แบบนี้นะฮะนี่ฟังก์ชันต่างๆนะฮะมีให้ใช้ ฮะใครสนใจนะครับนี่ เข้ามาดูตัวรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์ถ้าใครไม่สะดวกนะฮะเดี๋ยวผมนำเสนอให้ส่งรูปให้ดูนะครับนี่แอร์ดิจิตอลครับออโต้แยกอุณหภูมิมาให้แล้วซ้ายขวานะครับมีฟังก์ชันต่างๆให้เลือกใช้งานนะครับฟังก์ชัน AC นะครับตัวนี้ก็จะให้แอร์แบบว่า ให้มันออกจุดไหนให้มันออกแค่หน้าไหมหรือจะให้มันออกเท้าด้วยนะครับหรือจะออกแค่เท้าอย่างเดียวนะฮะนี่ ได้หมดเลยนะครับ พัดลมรถเปิดได้หมดนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่อยากเอาเป็นดูโอเนาะเราเลื่อนสมมุติว่าฝั่งนู้นร้อนฝั่งนู้นหนาวก็เลื่อนเป็น25องศาได้ นะครับได้เหมือนกันนะฮะตรงนี้ครับได้ในเรื่องของ Wireless Charger มาให้แล้ว นะฮะเป็นที่ชาร์จไร้สาย นะฮะนี่ที่ชาร์จไร้สายนะครับแต่ว่านะฮะมีกล่องด้านล่างให้ด้วยมีที่เก็บของด้านล่างนะฮะสามารถเปิดได้นะครับปิดง่ายๆเกียร์ออโต้นะครับมี Sequential Shift บวกลบครับเป็น ECVT นะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะฮะเป็นเกียร์ไฟฟ้าบวกลบมีมาให้เป็นเกียร์ไฟฟ้าด้วยนะครับระบบไฟฟ้าต่างๆ EV Mode นะครับ Eco Mode Normal Mode Sport Mode EV Mode Brake Hold เบรกมือไฟฟ้าครบเซตเลยตัวนี้นะครับ มีแอร์ในเบาะนะครับสามารถเปิดได้ เย็นๆเลยนะฮะรถสไตล์ผู้บริหารนะครับรถสไตล์ผู้บริหารเสา A นะครับลำโพง JBL นะครับเครื่องเสียง JBL รอบคันเสา A เป็นสีเบจทำให้ได้ในเรื่องของอารมณ์ luxury ไม่อึดอัดสายตาแล้วก็ทำให้คนนั่งด้วยเนี่ยไม่เมารถง่ายนะครับโดยความเป็นเสา A แบบนี้นะฮะกระจกมองหลังครับตัดแสงอัตโนมัติครับคันนี้มีมาให้นะฮะม่านบังแดดครับมีกระจกให้แบบนี้เลยนะฮะมีกระจกให้แบบนี้นะครับไฟติดปกตินะครับซันรูฟเปิดได้ง่ายๆนะครับนี่ ซันรูฟเปิดได้ง่ายมากนะฮะนี่ปิดก็ง่ายๆเช่นกันนะฮะปิดก็ง่ายๆเช่นกันนะครับตรงนี้ก็เป็นแบบ bucket seat มี ambient light เห็นไหม ambient light ไฟมาให้ ช่องเก็บของอยู่ด้านล่างครับสำเนาคู่มืออยู่ครบตัวซันรูฟเนี่ยสามารถยกตูดได้ด้วย นะฮะยกตูดได้แบบนี้เลยนะครับใครได้คันนี้ไปบอกเลยคุ้มค่านะครับเดี๋ยวผมไปนั่งด้านหลังให้ดู เดี๋ยวนั่งด้านหลังให้ดูนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะ ตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปสุดขายจากป้ายแดงไปประมาณ 800,000 สนใจก็ติดต่อเบอร์ด้านล่างนะครับ 0825713369 นะครับ add ไลน์ PARNPI 1992 นะฮะอ่ะนะครับนั่งด้านหลังก่อนที่จะไปดูฟังก์ชันที่อยู่ด้านหลังเราดูวิสัยทัศน์ที่อยู่ด้านหน้าก่อนนะครับไม่มีในเรื่องของร่องรอยต่างๆไม่มีฝุ่นนะฮะนี่ไม่มีรอยขีดข่วนนะฮะ สวยจริงนะครับ สวยมากๆนะฮะสมมุติว่านะครับ ฟังก์ชันตอนหลังผมนั่งอยู่ตรงนี้ ผมนั่งฝั่งเนี้ย แล้วหัวเข่าผมเบาะตัวเนี้ยมันยื่นมาเกินอ่ะ มันยื่นมาไกล เราสามารถปรับตรงนี้ได้นะฮะนี่ เห็นไหมฮะ ปรับขึ้นปรับลงได้ ปรับนี่ นะฮะ เอน นี่ได้หมดนะครับ ได้หมดเลยนะครับ สมมุติว่าผมนั่งอยู่ตรงนี้ด้านหลังนะฮะด้วยความที่นะครับมันเป็นรถผู้บริหารมันสามารถสั่งใช้งานจากด้านนี้ได้นะครับ และที่สำคัญนะฮะที่พักแขนมีมา มีปุ่มทัชสกรีนแบบนี้สามารถดันเบาะนะครับ เดี๋ยวผมกดปุ่มนี้นะ เดี๋ยวดูนะ นี่ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมกดลง นี่ นะฮะมันสามารถปรับเอนได้นะครับ มีอุณหภูมิแอร์ต่างหากนะครับ อุณหภูมิแอร์ต่างหากแบบนี้เลย นะครับ ม่านบังแดด ถ้าร้อนก็เอาขึ้นเอาลงได้หมดนี่ นะเดี๋ยวขึ้นก่อน volume เสียงเปิดวิทยุได้หมดนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะได้คันนี้ไปนะนี่แอร์นะครับ ตอนหลังมีมาให้ฝ้าเพดานก็สะอาดสะอ้านครับ ไม่มีรอยยันอักขระใดๆนะครับ สวยจริงได้คันนี้ไปคุ้มค่าครับนี่เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องยนต์นะฮะแดดเริ่มมาแล้วแดดแรงแล้วนะครับ อ่ะเครื่องยนต์นะครับ ฝากระโปรงหน้าคันนี้มันเป็นโช้คอัพฝากระโปรงมาให้แล้ว นะฮะขึ้นสุดลงสุดแบบนี้นะครับ เครื่องยนต์เป็น 2.5 นะฮะ ตัวนี้ทำงานร่วมกับแบตเตอรี่ไฮบริดได้อยู่ประมาณ 155 122 แรงม้านะถือว่าแรงเอาเรื่องอยู่นะครับประหยัดน้ำมันอยู่ประมาณ 20-25 กิโลลิตร เกียร์อัตโนมัตินะครับ เป็น eCVT นะฮะ เกียร์ไฟฟ้าด้วยนะครับผม แล้วก็นี่หัวน็อตต่างๆครับ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับ ตรงเบ้าโช้คนะฮะทั้ง 2 จุดเลยนะครับฝั่งนู้นด้วยนะครับ ไม่มีร่องรอยนะครับหัวน็อตต่างๆ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับ เคมีภัณฑ์ต่างๆครับไม่มีแตกร้าวไม่มีรั่วซึมนะฮะรวมถึงนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะ ซื้อรถกับผมนะฮะนี่แบตเตอรี่ไฮบริดนะฮะตัวนี้มอเตอร์นะมอเตอร์แบตเตอรี่ไฮบริดมันจะอยู่ด้านผู้โดยสารนะครับด้านผู้โดยสารแล้วก็แบตเนี่ยจริง ๆ มันอยู่ฝาท้ายนะครับแบตสตาร์ทเครื่องยนต์หัวน็อตต่างๆครับไม่มีร่องรอยการถูกขันไขขยับนะฮะนี่ ไฟแท้ไฟเดิมครับอย่างที่พูดในต้นคลิปครับไทโคอิโตะโลโก้ชัดเจน นะฮะโลโก้ชัดเจนเลยนะครับเป็นของไทโคอิโตะนะครับการบนหม้อน้ำไม่บิดเบี้ยวหัวน็อตต่างๆนะฮะนี่ เห็นไหมฮะโช้คขึ้นสุดลงสุด ฝาหน้าครับสวยๆนะฮะ ฝาหน้าสวยๆแบบนี้นะครับไม่มีบิดเบี้ยวนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะได้คันนี้ไปบอกเลยคุ้ม นะครับ คุ้มราคาดีนะครับ มาดูด้านข้างกันนะฮะสปอตเม็ดองเม็ดอาร์ค นี่แกะให้ดูครับ เรียงกันเป็นตับแบบนี้ครับ ประกบกัน 3 แผ่น 1 2 3 นะฮะรถยืนยันนะ ผมเขียนไว้ในสัญญาซื้อขายชัดเจนนะครับว่ารถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะหัวน็อตต่างๆ ไม่มีร่องรอยนะครับเรียมนะฮะสวยนะครับ ป้ายแจ้งเตือนลมยาง หัวน็อตต่างๆ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะครับ นี่เห็นไหมฮะ สวยๆแบบนี้ไม่อยากให้พลาดคีบ robot จะมีทุกคันนะสำหรับตัวรถเก๋งนะครับจะเป็นจุดเดียวที่ robot เอาไว้คีบแล้วก็เอาตัวโครงสร้างเนี่ยลงไปชุบสีนะครับ ด้านหลังกว้างๆนะฮะยางอารมณ์ยางอะไรอยู่ครบ นะฮะชุดแม่แรงอยู่ครบนะฮะชุดเครื่องมืออยู่ครบนะครับด้านหลังกว้างมากนะครับเห็นไหมไฟแท้ไฟเดิมรุ่นนี้ไทยโคยโตเหมือนที่พูดเข้าไปในต้นคลิปนะฮะนี่ โลโก้ชัดเจนนะฮะ สวยๆมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ นี่คีบ robot แกะแค่นี้พอนะฮะถ้าเกิดว่าตัวคีบ robot เนี่ยมันโดนสีมานะครับเหมือนมีการแต้มสีการันตีได้นะว่ารถคันนั้นอาจจะไม่เดิมนะครับอาจจะมีการทำสีแต่ว่ามันคงไม่ทำถึงขนาดนั้นนะอาจจะมีการชนมานะครับนี่เห็นไหมฮะ ผมเช็คดูแล้วนะแผ่นเพจตรงกับสำเนาเล่มทุกจุดนะครับ ไม่มีบิดเบี้ยวนะฮะ เม็ดองเม็ดอาร์คประกบกัน3แผ่นนะครับราคาดีครับ 929,000 นะเป็นตัวท็อปสุดเลยและได้เป็นสีขาวมุกซึ่งเพชรยนต์โฉมเนี้ยหามายากมากนะที่เป็นสีขาวมุกนะครับมาแป๊บเดียวไปนะครับสนใจโทรหาผมนะฮะเบอร์ด้านล่างนะครับผมยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับอ่ะนะครับขอสรุปให้นะครับตัวนี้ Toyota Camry 2.5 รุ่น G ขออภัย 2.5 Hybrid Premium ตัวท็อปสุดนะครับปี 2019 เลขไมล์ 100,000 กิโลราคา 929,000 หายจากป้ายแดงไป 870,000 ป้ายแดงขาย 1.8 ล้านนะฮะเพชรยนต์ขาย 900,000 กว่านะครับผมฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 15,800 ได้คันนี้ไปใช้งานนะครับสนใจติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนะครับผมยินดีให้บริการทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมเดี๋ยวผมอัปเดตให้ทุกวันเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ